สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเบียดอย่าเบียดกัน
เอา ก่อน สิ
ข้ามาทีหลังขอก่อน
น่าโมโหจริงๆอ่ะไม่มีข้าวจะขายอยู่แล้วยังจะขึ้นราคาอีกข้าว่าจะซื้อของไปฝากชาวบ้านกับผู้เด็กๆซะหน่อย ถ้าเป็นแบบนี้ ซื้อข้าวยังยากเลย
เฮ้ยวะ
ของก่อนเอา
ข้าว
ให้ข้าก่อน
จะหมดแล้ว
ของข้า
อย่างเฟิ่งจะพาฉางเซี่ยไปหาอะไรดื่มที่ร้านน้ำชาข้างๆนี่ก่อนข้าเพิ่งนึกอะไรขึ้นได้ เสร็จแล้วจะไปหาพวกเจ้า
ได้
หมดแล้ว
ข้าด้วยข้าด้วยไม่ได้
ข้าด้วย
ฉางเซี่ยวเราไปร้านน้ำชากันนะข้าไปรอเจ้าที่ร้านนะ
ยังไม่ได้เลยท่านแก
เบียดทำไม
นี่ข้าสั่งก่อนยังไม่ได้เลยจะให้รอไปถึงไหนเนี่ย
เร็วสิ รบกวนช่างข้าวค่าครึ่งกระสอบสิแถมหน่อยนะ
ข้าเอาหนึ่งตำลึงพอ
ข้าวสองตำลึงเลยนะ
ข้ามีแค่นั้น
ขอบคุณเอาห้ากระสอบ
เอาสอง
ขอบคุณนะแก
สอบด้วยสองกระสอบ
ขอบคุณขอบคุณ
มีเงิน
มีแค่นี้แหละ
เอาด้วย
พอ
หูหยินต้องการซื้อข้าวหรือเปล่าฮะกระสอบนี่ข้าวใหม่กระสอบละ200ข้าวหักถูกกันหน่อยนะกระสอบละ120สนใจแบบไหนดี แม่ผู้หญิงข้าแนะนำว่าซื้อไปเยอะๆหน่อยไปตุนไว้ที่บ้านเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ร้านของเราไม่มีข้าวขายเลยสักกระสอบเดียวติดต่อกันมาตั้งหลายเดือนนะเกิดปัญหาไม่มีข้าวกินอยู่ๆก็มีข้าวส่งมาราคาแพงสักหน่อยนะนะ
ให้ไว้หน่อยให้ไว้
ถ้าไม่ต้องกังวลพวกเราเป็นร้านขายข้าวเล็กๆค้าขายคนกันเองไม่ได้บอกผ่านท่านสบายใจได้
ข้าวพวกนี้มาจากที่ไหน
อันนี้ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้แต่ว่าอยู่ๆก็มีข้าวส่งมาถ้าคิดว่าราคาแพงไปอีก2 วันค่อยมาซื้อใหม่ก็ได้นะ จะว่าไปก็น่าแปลกก่อนหน้านี้2-3 วันมีขบวนพ่อค้าต้าจินโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้พวกเขาขนเสบียง100 กว่าคันรถมุ่งหน้าไปทางเมืองเยี่ยนหลินน่ะ ระหว่างทางก็แจกจ่ายเสบียงชาวบ้านในตำบลเล็กๆแล้วก็ได้ยินมาว่าราคาที่พวกเขาปล่อยเสบียงต่ำกว่าราคาที่เก็บเกี่ยวข้าวได้เมื่อปีที่แล้วสิอีกอ่ะ ข้าว่าราคาข้าวจะต้องลดลงอีกแน่ไม่แน่ว่าอีก2 วันแล้วเราจะซื้อข้าวราคาถูกพวกนั้นได้ถ้าว่าคำพูดถูกไหม
ขบวนพ่อค้าต้าจิ้นเหรอ
ใช่ขบวนพ่อค้าต้าจิ้นไง
ไม่
คูณกลางแตกแล้ว
พ่อแก่ข้าต้องการเท่านี้ก่อน
ได้
เอากระสอบหนึ่ง
ยังขาดผ้าสองหลาของเมียอาฮั่นแล้วก็หนังสือของเจ๋อยินนิดหน่อย แล้วก็ พิงถิง พิงถิง เจ้ารู้สึกว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่นี้มันน่าเบื่อมากใช่หรือเปล่า
ทำไมเจ้าถามแบบนี้ล่ะ
ก็ช่วงนี้ข้าเห็นเจ้าเหม่อลอยอยู่บ่อยๆ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ใจของเจ้าไม่สงบแล้วใช่ไหม ข้าว่าวันนี้ เจ้าไม่ได้อยากออกมาซื้อของอะไรหรอก พอเจ้าได้ยินเว่ยถิงบอกว่าอยู่ๆก็มีข้าวขายที่ตลาด เจ้าก็เลยอยากมาดูใช่ไหม หากไม่ใช่เพราะข้ากับฉางเซี่ยวติดตามเจ้ามาด้วย เจ้าก็คงเดินสำรวจไปทั่วตลาดนี้เพื่อ หาสาเหตุที่เกิดขึ้น พิงถิง ข้ารู้ ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะทำอะไร เจ้ายังเป็นป๋ายพิงถิงคนเดิมเสมอ ไม่เรื่องอะไรผ่านสายตาของเจ้าสงสัยเพียงนิดเดียวก็จะต้องสอหาสาเหตุมาให้ได้จากเมล็ดข้าวเล็กๆก็มองเป็นเรื่องใหญ่ได้ แต่ว่าพิงถิง ข้ารู้สึกกลัวมาก และทำใจไม่ได้ ข้ากลัวว่าชีวิตของพวกเราต้องวุ่นวายอีกครั้งข้าทนไม่ได้ที่จะ เห็นเจ้าจากไป พิงถิง เจ้ารู้หรือเปล่า ทุกครั้งที่เจ้านั่งคิดอะไรคนเดียวที่หน้าต่างน่ะ ข้ามักจะรู้สึกเช่นนี้เสมอ ข้ากลัวว่าเจ้าจะจากข้าไปอีก และเหตุการณ์ทั้งหมด จะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
จางเฟิง ข้าก็เหมือนกับเจ้าข้าชอบชีวิตตอนนี้มาก ชอบป่าโบยของเรามากชอบเล่นกับพวกเด็กๆอาจเป็นเพราะช่วงนี้มีเรื่องให้ข้ากังวล ก็เลยเหม่อลอยไปบ้าง แต่ข้ารับปากเจ้า ข้าจะพยายามไม่คิดถึงเรื่องพวกนั้นอีกข้าจะใช้ชีวิตอิสระอยู่กับเจ้าไปตลอดดีไหม
แล้ว ร้านขายข้าวเมื่อกี้ เจ้าได้ข่าวอะไรมาบ้างหรือเปล่า
เจ้าอยากรู้จริงๆเหรอ
เจ้าอยากรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า คิดว่าข้าไม่สนใจเรื่องชาวโลกบ้างเลยหรือยังไง ดูถูกกันเกินไปแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนไม่มีข้าวจะขายแต่ข้าวในตลาดตอนนี้ก็โผล่มาอย่างแปลกประหลาด ข้าตรวจดูอย่างละเอียดแล้ว ข้าวทั้งหมดไม่ใช่ข้าวใหม่แต่เป็นข้าวเก่า ที่ตุนไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็นำมาขายในราคาสูงทั้งหมดนี้ตั้งใจทำให้จิ้นปายต้องวุ่นวาย ข้าคิดว่า เหอสีจะต้องเป็นคนปล่อยข้าวพวกนี้แน่
ข้ารู้ว่า2 ปีมานี้ไปหลันแข็งแกร่งขึ้นมากแต่ไม่คิดว่าเหอเสียจะเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้
ใช่แล้วเขาหวังครองใต้ล่าเรื่องทั้งหมดเขาวางแผนเอาไว้แล้ว
ใต้ล่าแห่งนี้ไม่มีใครต้านทานเขาได้เลยเหรอ
นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เท่าแก่ร้านข้าวบอกเขาว่ามีขบวนพ่อค้าต้าจิ้นปล่อยข้าวต่ำกว่าราคาทุนเกิดเหตุการณ์ตรงกันข้ามในเวลาแบบนี้ ดูเหมือนว่าคนคนนั้นจะคาดการได้ว่าเหอเสียจะกักตุนเสบียงของต้าจิ้นก็เลยเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ไม่อย่างนั้นตอนนี้ก็ไม่มีเสบียงมากมายบรรเทาทุกข์ของปวงชน ข้าคิดว่าเขาคนนั้น
เอ้า แย่ละฉางเซี่ยวล่ะ
ฮะ
ฉางเซี่ยว
ฉางเซี่ยว
ทำไงดีล่ะ
แยกกันตามหา
ได้ ฉางเซี่ยว ฉางเซี่ยว
ฉางเซี่ยว
เห็นเด็กผู้ใหญ่ตัวสูงประมาณนี้บ้างหรือเปล่า
ฉางเซี่ยว
เซี่ยว
ฉางเซี่ยว
นี่เห็นเด็กผู้ชายบ้างไหมเห็นเด็กผู้ชายบ้างไหมตัวเล็กๆอะ
เร่งมือนับไปครบเร็วๆเข้า
เร็วๆเร่งมือหน่อย
ดีนะ แน่นเลย
เร็ว
<laughs> ข้ามาที่นี่ทุกครั้งเจอแต่แม่นางเยี่ยน13ในที่สุดครั้งนี้ก็ได้พบเท่าแก่ตรงสักที
ก่อนหน้านี้ข้าค่อนข้างยุ่งก็เลยไม่ได้ต้อนรับ ท่านขานจีได้โปรดอภัยด้วย
นี่ มีคนนินทาข้าอยู่หรือเปล่านะ
ทำรู้
ท่านขานจี นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เถ้าแก่ตรงมอบให้ท่านนะคะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ แม่นางเยี่ยน13ต้อนรับข้าอย่างดีข้ารู้สึกประทับใจมากเลย <laughs> เท่าแก่ตรงเรามาคุยกันต่อดีไหม เนื่องจากเส้นทางการค้าถูกปิดพ่อค้านอกด่านก็ไม่กล้าสั่งสินค้าจำนวนมาก แม้กระทั่ง กดราคาให้ต่ำลงมาอีกด้วย
13
อะไร เอ๊ะนี่ มัน
เชิญท่านคานจี
อะไร
ถ้ามีแผนการแบบนี้ ข้าคิดว่าจะเปิดเส้นทางหยงชางการค้าเส้นใหม่จะได้หลีกเลี่ยงความไม่สงบ และด่านทางเหนือออกสู่นอกด่านได้
โอ้ เท่าแก่ตรงสมเป็นพ่อค้าอันดับหนึ่งของจิ้นป๋ายสติปัญญาของท่าน เหนือชั้นเกินมนุษย์จริงๆ
ท่านคานจีชมเกินไปแล้ว ที่จริงข้าคิดว่าหากเส้นทางนี้เปิดให้ขบวนพ่อค้ามารวมตัวกันได้จริงข้าเชื่อว่าเพียงไม่กี่ปีที่แห่งนี้ จะพัฒนาเป็นตลาดใหญ่ได้เลย สินค้าหมุนเวียนรอบๆเมืองนี้ ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่
หากต่อไปเราจะไปใช้ชีวิตกันอย่างสันโดษแล้วก็จะต้องเลือกไปอยู่บนเขาแห่งนี้
ทำไมล่ะ
ดูนี่สิ ด้านบนผ่านเหลียงด้านล่างผ่านจิ้น ซ้ายเข้าปายหลันขวาออกไปนอกด่าน อีกอย่างหนึ่งด้านข้างของหุบเขานี้เป็นแหล่งต้นน้ำเว่ยสุย ได้ยินว่ามีขบวนพ่อค้าจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ที่เมืองเล็กๆนี้แล้วข้าเชื่อว่าในเวลาไม่กี่ปีที่นี่จะกลายเป็นตลาดการค้าแห่งใหญ่
ไม่เลวเลย
ถ้าเช่นนั้นเราควรจะวางแผนต่อแล้วล่ะ ฟังข้าอยู่หรือเปล่าเนี่ยตกลงท่านจะวางแผนหรือเปล่า
เจ้าว่ายังไงข้าก็ว่าอย่างนั้นข้าแล้วแต่เจ้า
<laughs>
เราจะไปอยู่ที่ไหนกันดี
บ้านของเราจะอยู่ที่ไหนนะ ช้างเซี่ยว
หอเจียวเยี่ยนไม่ใช่ที่ปลอดภัย ข้าเกรงว่า
เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่
อืม อืม อืม
โอ้ยเด็กคนนี้น่ารักจริงๆเลยมาจากไหนกันเนี่ย
เออดูเหมือนว่าจะหลงทางมาน่ะ
แม่นาง23
แม่นาง23
เจ้าชื่ออะไรเหรอ แม่ของเจ้าล่ะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นไปกับข้าก่อนข้าจะช่วยเจ้าตามหาแม่ของเจ้าดีไหม อืม <laughs> มา
รอพวกเรา ซ่อมถนนเส้นนี้เสร็จซะก่อน ท่านก็จะได้พาหูหยิน13ไปท่องเที่ยวนอกด่านบ้าง สุราและความงามที่นอกด่านของข้าน่ะไม่ได้ด้อยไปกว่าที่นี่เลย
ได้
นายท่านขานจีขอบคุณสำหรับน้ำใจของท่านนะ เพียงแต่เรื่องนี้ต้องให้เถ้าแก่ตรงเป็นคนตัดสินใจเขาไปที่ไหนเขาก็ไปที่นั่น
เท่าแก่ตรงท่านกับหูหยิน13เนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากดูสิลูกของท่านก็น่ารักเช่นกัน
มา เถ้าแก่ตรงเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันสักทีล่ะ
13เลิกล้อเล่นได้แล้วแล้วเด็กคนนี้มาจากไหน
นี่เป็นเจตนารมณ์ของท่านขานจีเราก็สนองความต้องการของเขาหน่อยสิ
นั่นนะสิ
13หยุดได้แล้ว
เถ้าแก่ตรงท่านไม่รู้สึกหวั่นไหวบ้างเลยเหรอ แม่นางเยี่ยน13นั้นเป็นคนฉลาดโด่งดังไปทั่วใต้หล้าหากนางมีใจให้ข้าแม้แต่นิดเดียวแล้วก็จะรีบนำขบวนอูฐ10,000 ตัวมาสู่ขอนางที่นี่เลย
<laughs> ท่านขานจีนี่ท่านพูดเองนะ
เอาจริง
หากท่านจูงอูฐมาที่นี่10,000 ตัวจริงๆข้าก็จะไปกับท่านนะ
เอาจริงนะ
แม่นาง13มีผู้หญิงมาตามหาเด็กครับ
ท่านขานจีก็ขอตัวก่อนนะ ไป ท่านแม่ข้าอยู่นี่
ฉางเซี่ยว <laughs> ขอบคุณแม่นางมากลูกข้าวิ่งซนทำให้ท่านต้องลำบาก
ผู้หญิงไม่ต้องเกรงใจ ไปเอาผลไม้มา2 ถาดสิ
ไม่ต้องลำบากหรอกลูกข้าวิ่งซนนี่ก็เสียเวลาไปมากแล้ว ที่บ้านยังมีคนรอพวกเราอยู่ครั้งหน้าเราจะแวะมาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอตัวก่อนนะ
เด็กคนนี้น่ารักมากผู้หญิงก็ดูไม่ธรรมดา เข้ามาในที่แบบนี้ไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลย
จอมยุทธหญิงในสมัยโบราณ ก็มาจากที่แบบนี้ทั้งนั้น จอมยุทธหญิงเช่นแม่นางน่าเลื่อมใสยิ่งนัก
กลิ่นบ๊วยหอมติดตัวฮูหยินคงไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา ไม่แปลกที่เหล้าบ๊วยของฮูหยินพิเศษกว่าของที่อื่น
แม่นาง13สายตาแหลมคมนัก
ฮูหยินทราบได้ยังไงว่าข้าเป็นใคร
แหวนหยกมังกรบนมือของท่านเป็นสมบัติล้ำค่ามาจากนอกด่าน สตรีธรรมดาไม่อาจครอบครองได้ ชุดผ้าไหมบนตัวท่านปักเลื่อมสีทอง ในหอเจียวเยี่ยนนี้นอกจากแม่นางเยี่ยน13ผู้โด่งดังไปทั่วเมืองแล้วจะมีใครที่สง่างามเช่นนี้ได้
หอเจียวเยี่ยนต้อนรับไม่ดีครั้งก่อนต้องให้แม่นางรออยู่ด้านนอก เพื่อนสองคนของท่านที่มาส่งเหล้ามีเรื่องติดค้างข้าอยู่หลังจากนั้นก็ไม่เห็นมาที่นี่อีกเลยนะ
ผู้กล้าในยุคสงครามเพื่อนของข้าทั้งสองก่อเรื่องที่หอเจียวเยี่ยนต้องขอโทษแม่นางด้วย ฟังสำเนียงของแม่นาง ท่านเป็นคนแคว้นจิ้นใช่ไหม ข้าได้ยินมาว่ามีขบวนพ่อค้าลึกลับจากต้าจิ้นปล่อยข้าวในราคาต่ำกว่าทุนเพื่อปรับสมดุลราคาข้าว กำลังของหอเจียวเยี่ยนประกอบกับเหตุการณ์ที่เพื่อนข้าพบเห็น ข้ากล้าเดิมพันว่า ขบวนพ่อค้าลึกลับที่ว่าต้องเกี่ยวข้องกับหอเจียวเยี่ยนเป็นแน่ หากเป็นเช่นนี้ ที่นี่เป็นผู้มีบุญคุณต่อต้าจิ้นมาก ข้ากับเพื่อนของข้าเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา อยากใช้ชีวิตเรียบง่ายในยุคสงครามแบบนี้ แม่นาง13ไม่ต้องระแวงพวกเราแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราพบเห็นที่หอเจียวเยี่ยนมีแต่เพียงความเลื่อมใสไม่คิดจะแพร่งพรายให้คนนอก
<laughs> จริงดังคาดผู้มีปัญญามักชอบอยู่สันโดษผู้หญิงมีจิตใจดี เพียงแต่ ข้าจะเชื่อได้ยังไงว่าท่านจะไม่เป็นภัยต่อหอเจียวเยี่ยนล่ะ
ข้าเป็นแม่คน หวังเพียงจะปกป้องลูกให้ปลอดภัยในยุคสงคราม เรื่องใดที่สามารถเป็นอันตรายต่อลูกของข้าได้ข้าจะไม่เกี่ยวข้อง หากมีวันหนึ่งแม่นาง13ได้เป็นแม่คนจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดี ข้าขอตัวก่อน
ในท่านขานจีเชิญ
เถ้าแก่ตรงขอบคุณมากนะ <laughs> แล้วเจอกัน
13เจ้าเป็นอะไร
ข้าพบสตรี ไม่ธรรมดาคนหนึ่ง
เป็นยังไงเหรอ ไหนเล่าให้ข้าฟังสิ
เห็นเด็กผู้ชายสูงประมาณนี้บ้างหรือเปล่า อ๋อตายแล้ว
แต่จะยก
พี่ชายเห็นเด็กผ่านมาตรงนี้บ้างไหม
เฮ้ยระวังระวังวางดีๆวางดีๆ
จางเซี่ยว
อะไรอ่ะ
อ๋อ
จะทำงาน
พิงถิง โอ้พิงถิง โอ้ยจางเซี่ยว ในที่สุดก็เจอเข้าใจหายแทบแย่
ไม่มีอะไรแล้วกลับกันเถอะ
โอ้ยที่หลังอย่าวิ่งซนอีกนะได้ยินหรือเปล่า ไปกันแล้ว
กลับบ้านกัน
กลับเถอะ
ดีๆไม่ได้
ไปช้าไปอย่างเร็ว
คารวะเฒ่าแก่ตง
ทุกท่านลุกขึ้นเถอะ ตอนนี้ ต้าจิ้นอยู่ในห้วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน แม้หอเจียวเยี่ยนที่มีเสบียงจำนวนมากมอบให้กองทัพทหาร แต่ประชาชนต้าจิ้นต้องอกสั่นขวัญหาย บ้านเมืองสั่นคลอน เสบียงผู้นี้ มันเทาได้เพียงความอดอยากของทหารและชาวบ้านเท่านั้น แต่ไม่อาจรักษาจิตใจของพวกเขาได้สิ่งเดียวที่จะเยียวยาพวกเขาได้ ต้องทำให้พวกเขามีความหวัง ว่าทัพจิ้นจะนำชัยชนะมาได้อีกครั้ง ให้พวกเขาได้เห็นว่า ต้าจิ้นน่ะ จะกลับมารุ่งเรืองได้ใหม่ เราต้องทำให้แคว้นจิ้น กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง
พวกเราจะทำตามคำสั่งเท่าแก่ตง
พวกเราจะทำตามคำสั่งเฒ่าแก่ตง
เขตชายแดนปลายเหลียงนี้พวกเจ้าคุ้นชินเป็นอย่างดี ข้าอยากให้พวกเจ้าขนเสบียงทั้งหมด ไปส่งที่เมืองเยี่ยนหลิน แต่ก่อนที่เสบียงเหล่านี้จะถูกส่งไปถึงกองทัพจิ้น ที่ค่ายของแม่ทัพเฉินโหม ระหว่างทาง จะต้องให้ชาวบ้านเห็นว่า ต้าจิ้นยังมีเสบียงเหลืออยู่ ยังมีกำลังที่จะทำศึกได้ รวมถึงต้องรับรองได้ว่าเสบียงมีเพียงพอที่จะบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยได้ทั้งหมดนี้ พวกเจ้าจะต้องระมัดระวังให้มาก
ทำเสบียงเดินทางได้ ตามมาเร็ว จ้าจ้าจ้า
กันเสบียงดีๆ
แม่ทัพเฉินโหมกำลังเดินทาง ทัพหนุนต้าจิ้นจะมาถึงที่นี่ในอีกไม่ช้า เราต้องตั้งฐานทัพให้มั่น บุกโจมตีเมืองเยี่ยนหลินก่อน ไม่ทราบว่าแม่ทัพท่านใด สมัครใจที่จะนำทัพ เดินศึกในครั้งนี้บ้างไหม
เอาดิ ไม่อะ
ท่านแม่ทัพ ข้ายินดีนำทัพบุกโจมตีเมืองเยี่ยนหลินเอง
เจ้าทราบหรือไม่ว่าองครักษ์คุ้มกันเมืองเยี่ยนหลินเป็นใคร
ข้าได้สืบมาอย่างละเอียดแล้ว เขาคือหลัวซ่างเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฉูเป่ยเจีย ท่านแม่ทัพวางใจได้ ทัพยงเซียวของข้า มีจำนวนมากกว่าทหารคุ้มกันเมืองเยี่ยนหลินหนึ่งเท่า ต้องยึดเมืองมาได้อย่างแน่นอน
ดี ถ้าอย่างนั้นข้าจะรอฉลองชัยชนะของเจ้าอยู่ที่นี่
เหอเสียอาฆาตแค้นต่อสกุลกุ้ยของเรา ในราชสำนักเขาอาจจะกลัวข้าคงไม่กล้าทำอะไรพวกเราสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เขามีตราพยัคฆ์อยู่ในมือเจ้าก็ต้องทำตามคำสั่งของเขาดังนั้นจะต้องระวังให้มาก และกำชับอารองของเจ้าดีว่าอย่าดื่มเหล้าเป็นอันขาด ระวังไว้เป็นดีที่สุด
ครับท่านพ่อ ลูกเข้าใจแล้ว
อืม
ท่านแม่ทัพ ข้ายินดีนำทัพบุกโจมตีเมืองเยี่ยนหลินแต่ข้ามีเรื่องหนึ่งขอร้องหน่อย
เรื่องขอร้องเหรอ ว่ามาสิ เรื่องอะไร